อันนา-มูนา สร้างประวัติศาสตร์เข้าชิงหญิงคู่ขนไก่เวิลด์ทัวร์ไฟนอล อันนา นันการจนนท์กับ มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาดคู่มืออันดับ สิบสาม ของโลกโชว์ฟอร์มสุดยอดไล่ตบคู่จองนาอึนกับคิมเฮยจองคู่อันดับ ห้า ของโลกจากเกาหลีใต้ สอง เกมรวดสร้างประวัติศาสตร์เป็นหญิงคู่คู่แรกที่สามารถเข้าไปชิงชนะเลิศแบดมินตันเวิลด์ไฟนอล สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันแบดมินตันทัวร์นาใหม่รายการ เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Final สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมีเงินรางวัลสูงที่สุด หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาทที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคม หกห้า เป็นการสนามแข่งขันในรอบรองชนะเลิศโดยมีนักกีฬาแบดมินตันไทยทำผลงานผ่านเข้ามาถึงในรอบนี้ได้สองประเภท ประเภทหญิงคู่ อันนา นันการจนนท์และ มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาดคู่มือวางสามของรายการคู่มืออันดับ สิบสาม ของโลกลงสนามพบกับจองนาอึนกับคิมเฮยจองคู่มือวางหนึ่งของรายการคู่อันดับ ห้า ของโลกจากเกาหลีใต้สำหรับสถิติในการพบกันของทั้งคู่ก่อนหน้านี้เคยพบกันมาทั้งหมด หก ครั้งต่างผลัดกันเก็บชัยชนะไปได้คู่ละ สาม ครั้งเท่ากัน ล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่มศึกเวิลด์ไฟนอล สองพันยี่สิบสอง นันการจนนท์กับเบญญาภาเอาชนะมาได้ สองถึงศูนย์ เกมในแมตช์นี้เกมการแข่งขันยังคงเป็นทางนันการจนนท์กับเบญญาภาที่ชิงจังหวะเปิดเกมบุกได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยกันไล่ตบย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้ง สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สิบห้า ใช้เวลาแข่งขัน สี่สิบสาม นาทีนันทการกับเบญญาภาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานคู่มือวางงอสี่ของรายการคู่มืออันดับหนึ่งของโลกจากจีนที่เอาชนะจางสู้เซียนกับเจิ้งอยู่คู่มือวางสองของรายการคู่มืออันดับเจ็ดของโลกจากจีนอมาได้ สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม นันการจนนท์กับเบญญาภาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาประเภทหญิงคู่เป็นคู่แรกของไทยที่ทำผลงานผ่านเข้าไปถึงในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จในรายการซุปเปอร์ซีรีส์ไฟนอล เวิลด์ทัวร์ไฟนอล สำหรับสถิติในการพบกันของคู่ชิงชนะเลิศนันการจนนท์กับเบญญาภาที่จะพบกับเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานเจ้าของแชมป์โลกสามสมัยปี สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่ก่อนหน้านี้เคยพบกันมาเพียงครั้งเดียวในศึกมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง เอาชนะมาเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานมาได้ สองถึงศูนย์ เกม ทั้งคู่กล่าวหลังจบเกมนี้ว่าแมตช์นี้รู้สึกกดดัน เพราะว่าตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าคู่ของเกาหลีใต้จะแก้เกมมาอย่างไรบ้างเล่นจากรูปเกมมาเมื่อวาน ซึ่งเขาพยายามเล่นให้เราเล่นบุกได้น้อยลง เราก็พยายามเล่นจากสี่มุมคอร์ตและต้องไม่เสียแต้มง่ายๆซึ่งเราก็สามารถทำได้เป็นเซอร์ไพรส์อย่างมากที่เราผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศพบกับเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานเจ้าของแชมป์โลกสามสมัยจากจีนบอกตรงๆว่าเราทำได้เหนือความคาดหมายด้วยซ้ำก่อนแข่งคิดว่าทำผลงานให้ได้ดีที่สุดก่อนทั้งคู่อบกปิดท้ายว่ายังไม่คิดถึงการคว้าแชมป์เพราะมันเป็นโจทย์ที่ยากไม่กดดันตัวเองจนเกินไปขอบคุณแฟนๆแบดมินตันชาวไทยทุกคนที่ให้การสนับสนุนและส่งใจเชียร์มาตลอด ด้านคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กล่าวว่าต้องขอชื่นชมและปรบมือให้กับฟอร์มการเล่นของอันนาและมูนาในวันนี้ที่สามารถย้ำแค้นเอาชนะคู่แข่งจากเกาหลีใต้ได้เป็นแมตช์ที่สองในรอบสองวันติดต่อกันในเกมแรกต้องยอมรับว่าบีบหัวใจกองเชียร์เป็นอย่างมากที่มาโดนแซงในช่วงปลายเกมแต่อันนากับมูนาก็พยายามฮึดสู้ตามเสียงเชียร์ของแฟนๆในสนามที่มาให้กำลังใจกันอย่างมากมายในวันนี้ซึ่งเป็น ปัจจัยที่สำคัญที่ส่งให้กับนักกีฬาของเราพลิกกลับมาแซงชนะไปได้ก่อนที่เกมที่สองจะมาคุมเกมทำคะแนนเอาชนะไปได้ อันนากับมูนาสร้างประวัติศาสตร์ต่อเป็นนักกีฬาประเภทหญิงคู่เปนอคู่แรกของไทยที่ทำผลงานผ่านเข้าไปถึงในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จในรายการซูเปอร์ซีรีส์ไฟนอลเวิลด์ทัวร์ไฟนอลนับว่าเป็นการพัฒนาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของคู่และน่าจะสร้างพลังใจที่ดีสำหรับการทำงานหนักที่จะต้องพัฒนาฝีมือให้ดีมากขึ้นต่อไปซึ่งในรอบชิงชนะเลิศอันนาและมูนาจะต้องพบกับนักกีฬาจากจีนเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานเจ้าของแชมป์โลกสามสมัยปี สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แต่เชื่อว่านักกีฬาของเราจะลงสนามไปสู้อย่างสุดความสามารถรวมไปถึงการได้ลงสนามในบ้านท่ามกลางแฟนๆที่เดินทางเข้ามาให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์กันแน่นสนามมั่นใจว่าจะเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอน ประเภทหญิงเดี่ยวอากาเนะยามากูชิมืออันดับหนึ่งของโลกจากญี่ปุ่นชนะเฉินยู่เฟยมือวางหนึ่งของรายการมืออันดับสี่ของโลกจากจีน สองหนึ่ง หนึ่ง เก้า สองหนึ่ง สิบ สำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแบดมินตัน เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Final สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า นี้เริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา โดยถ่ายทอดสดทางช่อง หกร้อยแปดสิบเก้า และ True Sport สาม หกร้อยหกสิบแปด